วงเป๊ะๆเลย
ว่าจะไปเล่นน้ำหน่อยบุกวดี
นี่แหละ
ถึงบ้านแล้วลุงโกนมาอย่างก็ได้
ฮะ
สมศรีมาอย่าง
มากับมาเตอร์ทำชื่อผู้จัดการเดียวผู้ฝรั่ง
อุ้มจ้างลุงโกน
เออ
อาจารย์แก้วมาเลยจ้ะถึงบ้านแล้ว
ไม่มีเงียบเงียบ
ทำไมไม่เปิดไฟวะอยู่ได้ยังไงย่านะที่แตนมันมดแล้วยังมันมาออกเห็นนะเออ มีบากชีวิตมึงยังขับเข้าไปในปุ่มน้อยเนาะ
เออ
มันคำได้กะ
ตีวงน้อยนำอะ
พอวันมาถึงบัส
ขวางชิบหายเลยไปไหนวะอยู่ในบ้านนู่นน่ะ
มือตึ๊บตื้อยากกินค่ะ
เฮ้ยแมว
ถึงบ้านแล้วก็ต้นหอมโอ้ต้นหอมนี่งามงามเก็บไปขาย
ยายเรามาชื่ออะไรอ่ะ
ถามย่าแก้วนั่น ถึงบ้านแล้วนะคะ ที่บ้านฉัน <laughs> บ้านสมศรีเอาอย่างห้อยนี่เนี่ย
หอเพชรน้องไม่ใช่หรอ
ที่แตนแม่มึงมันมีกะ มันมีอยู่กับเจ๊แตนเลยเออ มันมีเจ๊แตนอยู่เนาะฮะน้องบอสดูตั๊กแตนย่านี่ มาดูตั๊กแตนนี่
ฮะ
ตั๊กแตนนะเห็นไหม
ไหน
เนี่ย
ใครเลี้ยงไว้อะ
ย่านะก็เลี้ยงไว้ เข้าไปจับไหม
มันกัดเลยอะ
ฮะ
มันกัดเลยอะ
ไม่รู้
ว่าจะเลี้ยงนะ
จันแก้วโทรศัพท์
สวัสดีย่าก่อนสวัสดีย่าดิ
มีคนโทรมา
สวัสดีย่าก่อนย่าอยู่ข้างใน
ศูนย์เก้าอะยำหัวมาแล้ว ลุงเดชมาแล้ว
ลุงเวทลุงเวทสวัสดีครับ
เมาเปล่าวันนี้
กลับหัวรถเรียบร้อย
กลับไว้
ตัวใหญ่บอก
อุ่นดีกว่าน้องอุ่นน่ะมันใหญ่
เออตัวใหญ่มันดีกว่า
เดี๋ยวกันถ่ายลุงเดชก่อนอาจอด มาแล้วลุงไง ปูสิ เรียกปูเดชเรียกลุงเขาตายอ่ะ <laughs> หนูต้องเรียกปูสิ ปูเดช
ลุงเดช
อย่า
ลุงเดชไหม
อย่าเรียกลุงเดชย่าต้องเรียกลุงเดชหนูต้องเรียกปู
ลุงเดช
สวัสดีค่ะ มากินข้าวหรือยังไอ้อย่าห้านกระโดดกระแดกกัน
เฮ็ดเหนียว
เจ็บแอล
เอา
ไปไหนมา
ยาคลายเส้นมันยาคลายเส้นเอา
กึบหรือยังวะเนี่ย
หืม
มันกึบกับแจกกันวะ
เข้าเนี่ยมา
มึงก้นหมดเลยการหลับจิน เออ
มันแย่
เดชจะกินจะได้เพชร
เป็นหัวนั่นที่เล็ก
นี่นี่แหละเรานี่
น้ำเพชรมันจะไปลำเนี่ย ไปกินข้าว
ตามมา
ปันเราอัน
เอาอ่ะ
พ่ออยู่น้ำอ่ะ
ไปสิมา
พ่อน้ำอยู่ไหน
ได้แล้ว
อยู่น้ำ
อยู่นะ
เออ
นู่นไง
ไปสิมา
บนโต๊ะบนโต๊ะต่อมา
มึงหันหลัง หันหลัง หันหลังตามันเนี่ย
อ่า
เออเนี่ย
อืมกิน
กินข้าวหลับจีนหลับจีนอย่างน่ะ
ยังเปิดอ่ะ
นี่ไก่
มาถึงบ้านเราหลับจีนหมูนะเจ้า
พอกินมั้งปะ
เออมึงเร็ว
มันจะเมาขนาดไหนวะ
อยู่น้ำอ่ะ
เนาะแก้วเปิด
อยู่น้ำ
เปิดทำไมเนี่ย
น้ำ
เออไปเลยไปเลย
ก็มึงกินกะอ้าว
ฮะ
มึงกินกันนะ
กินกันกินกัน
ยังเปิด
ก็ยังเปิด
น้ำเปิด
เป็นไงเล่าเหรอเดี๋ยวกัน
เปิดเปิดเปิดพอย
มึงน้ำกินให้ก่อน
ฟองก็รอฟองก็รอ
เด็ดอร่อยไหม
บอกเขาเปิดบอกเขา
กูสับสนหมดแต่ละ
ลุงเดชอร่อยไหม
ไปโยลงมา
คน
บอกให้เรียกปู
อยู่ตาว่า
อู้นังเรียนอันนั้น
ปูเดชเรียก
ไปอยู่อ่ะ
โอเดน
ปูเดชดิ
เขาไม่เคยเขาอันนี้เอา
โอเดนอร่อยไหม
ไปปะ
เอาบัตรหนังเลย
ไปดูปลาปะ
ลุงลุงขยับมาให้หลานนั่งให้เหลนนั่ง ให้มันนั่งหน่อย มันนั่งมันนั่ง
มันไม่ใช่เหลนมันไม่ได้ชื่อเหลน
ตัวนะขยับมาเพ่
เออ
ขยับมาหน่อย
รู้แล้วไม่ใช่เลย
เออนะหันหน้าไปปุ่น
โหลนอี
เนี่ยนั่งนี่
ให้
ไม่ใช่
หนูนั่งนี่
มันนั่งให้
เหลน
มันนั่งมันนั่งคือสบายอย่างห้ำจ่าง
โหลน
เออหนูนั่งหนูนั่ง
มันหลูกคนไทย
อ่ะแกงหยา
เพราะว่าแกพักกาด
หนูนั่ง
หมู
เอากินข้าว
หมูหมูหมู
ไม่ได้กินแล้วที่ทอดหมูนะ
กินข้าวกินข้าวหลับจินมาถึงบ้านไปหลับจินรอ
แต่
เออยุง
อืม
อืมนี่เหรอ
ลุงก็ใจจะไกลนะ
เพชรว่าน้อง
ไปไป
ลุงยังกินข้าว
เด็กมีกินข้าวเดี๋ยวขนมนี่ปะเอ้าโง่เห่า
เพชรยังกินไหมลุง
แกงไงบ้าง
หลับจิน
กินขนมเนี่ย
แกบรรลุงแกงไงบ้าง
ไปเบ็ดเบียก่อนบอกเดี๋ยวก็มาให้ไปอาบน้ำก่อนไป
อยู่กับป่าเห็นป่าอะไรเหรอ
เพราะ แย่เมีย
เดี๋ยวมาจำได้อาบน้ำแต่เบ็ดอะ
อาใจน่ะ
เดี๋ยวประกาศอะ
นั่นน้ำปลาเมียน้องคะ
ไปเดี๋ยวว่าเมียเด็กไปนอนดีไป
น้ำปลาจางเอาบะ
อันนั้นก่อน
เอออาบน้ำก่อนไป
นี่มันข้าวมันแดงเหนียวเป็นเหนียวว่ะ
เดี๋ยวขอลูกอมไปสีด้วย
เอาไปเลย
อ้วนใช่
เอาเลยไอ้
สีให้แกน
ยกไป
เริ่มอ้วน
ยกไปแก
ไปให้แก
ขนมเค้กแล้วไอ้ตัวขนมเค้กเอายกไป
อืมโอ้น้องไปกันนะขนมเค้กเอาไปบ่น้องไปเงินดอกมันกิน
เอาหรือเปล่า แกมเนี่ยเอาโทษไปกับแกมไป
เนี่ย
เริ่มอ้วน
ข้าวก็มี
อ้วนนะยังลูก
เอาไปทำ
คนลูก
ฮะ
จนเชื่อ
ไม่เอาเหรอ
งู
มาเด็บแม่ยายอุ้ยเอาอันนี้ก็เดืออัน
หึ
ยายเอาไอ้ไอ้นั่นอาบน้ำ
ยายบอกแล้วเดี๋ยวยายมาใหม่
อืม
แต่พาเดี๋ยวพาเด็กมาใหม่เดี๋ยวก่อน
เอาไม่เด้อ
อาบน้ำก่อน
ไปอาบน้ำก่อนครับ
ไปโรงเรียนมาไม่เล่นลูกไปกินปูนอาบน้ำก่อน
ไปกับตาปะ
ไปป่ะ ไปกับตาป่ะ
ไปปะ
ไปกับปู่ป่ะ
ปูเดด
หึ
ก็ผักกาดมืดปะบ้า
วะร้อยอืม
อะไร
กินดีๆกินดีๆไม่เห็นยุงตรงไหนเลย
ยุงยุงดูดู ยุงยังไง ยุงเยอะ
ซื้อยาหนูมาจุดไหน
อาตาเดชยายหนังหันหน้าปูนหันหน้าแพ่กินข้าว นี่เอาหัวหมูนี่ลุง
เออ
จะกินหยัง
กินเหล้า
มันกล้องมาเหรอมันนี่
อืม
ฮะ
อืม
มันมาตะวากะ
สองมากันเดียว
มาคนเดียว
มาจ่องเบ็ดมา
ฮะ
มาจ่องเบ็ด
อืมแล้วมันก็
เอาเบี้ยฝรั่งมาข้างหลังเนี่ย
ฮะมีป่ะ
เบี้ยฝรั่ง
ลุงจะเนี่ยจังว่ะ
จ้างอ่ะ
ร้านบ่าวเอาเบสฝรั่งให้ลุงลุงจะเนี่ยจัง
ไม่ใช่อันเจ้าป่าตะรองไหน
เอาไปให้ดูหน่อย
แต่มีเหรอ
มี
ไหน
ไม่สร้าง
ห้วยฮะเนี่ย ซื้อนี่มาด้วยอ่ะ
ลืมแดง
เซเว่น
อืมมีป่ะโดเนี่ยมา
ประมาณสองร้อยอะตัวเนี้ย
ตัวเนี่ย
อืม
เจ๊แก้วทำอะไร
อืม
เจ๊
อืม
มาเล่นไพ่ลุงอ่ะ
แก้วเนี่ย
แม่งทำไม
ลุงตองเหรอ
จ้ะ
เออเอาเบ็ดใส่เกียดมันกินมันกินปลาน้อย
วันคำได้กินข้าวหน่อยตอกมันสักแป้งแล้วเนาะ
โดเน่
แท้
โดเน่
ลุง
อ่าเนี่ย
เราเนี่ยเอาแดงล่ะ
อืม
อืม
อันยังกินที่บ้านได้หลานไปส่งที่ลูกแม่
อืมถ้าอยู่เหมือนกับติดไฟขึ้นกับรถอะ
ติดไฟยัง
เที่ยง
อ่ะลุงมีรถไฟรถรถมีไฟกะ
นี่อ่ะ
ไฟข้าง
โอ้
ก็อยู่เหมือนกับติดให้กับไฟอะ
ไฟข้างไหน
เปิดกล้องอ่ะมีไฟ
แส
แม็กอะ
แสงอ่ะ
มีฝัน
วะ
แล้วอย่างเนี้ยมืออย่างเนี้ยอะไรเนาะ
เนี่ย
มันกินได้แบบเพชร
ผ่ามืองอนะ
ผมฮือกับเมีย
ลาจิ้นหมู
มันบอกว่า ไอ้เจ้าเล่น
สวัสดีค่ะปาน
ใส่ ว่ามันมีตัวเนี้ย
ไม่เหรอ
เฮ้ยเนาะ
รถแฝ
แหวน
รถแฝรถสั่งโค้ชจะเนี่ยค่ะละเขกูกำตา
ละ น่ารักจีนนะน้องบอสสวัสดียายปั่นก่อนลูก
อันนี้นะ
อ่า
อันละ
อันนี้ปอกมัน
เสียงรถข้างบ้าน
อันนี้ลูกมัน เออ
สวัสดีค่ะ จะไปเอาหาม
จะว่าเราเป็นรถแรงวะ
มาได้เกินจะได้เปิดปีแก๊ส
จังมันยางพี่จะลอกเปิ้นเห็นแต่บ้านไผ่มันมันตรงตรง
บ้านมันอีเปิดตั้งหลัง มันอยู่
เจ็บหัว
อันปูอัน
ไอ้น่ะ
อาทิตย์ห้าร้อย
เออ
ซื้ออันน้ำมันตัดหญ้ามันตั้งหาก
อืมธรรมดาดูเอาลูกเคียงนะ
ตรงตรงแต่ อ่ามันไม่ได้คิดอย่างเรา
เออ
เกิดมันพ้นพ้นไปอย่างลูกอาจจะพ้นอ่ะ
อืม
ลุงไปย้ำป่น
เออพยายามปล้น
อืม
อู้ไปเลยอ่ะ
ใช่ละ
มันปล้นจะได้ อยู่แหมเมินม้อย มา
อ่ะ
มาแอลกำเดียวนะพี่ก้อง
ฮะ
ลูกเบามาแอลกำเดียวกัน
นั่นมันเรื่องของเขาเนาะผมต้องไปคิดอย่างไร
เย่ ใช่มาแอลกำเดียวอีกอะมาก็แผ่
ไม่อย่าเป็นยาการ
กับเมีย
เออบรรยากาศบ้าน
เอากะ
ยาการฮะ
ไปเที่ยวคนจ้าง
อ๋อ
กูเนี่ยพี่ไผ่เจ้ามันจ้าง
จะไปหู้อย่าง
มันยาการให้กูพี่ไผ่เจ้ามันจ้าง
หมอนี่ไปหู้เลยตั้งไหนหรอ
แต่เรื่องนี้นะล่มงู
ไปนอนเล่นดีกว่า
มาทำยาการให้กูนี่แหละ
พรุ่งนี้พ่อจะให้พาไปให้อาหารปลาดีกว่าเปไปไปนั่งเล่นตรงเปไป
ฟังมันเสียงดังย่าถ่ายคลิปอยู่
ย่าถ่ายคลิปอยู่ หนูนั่งตรงเปเลย
มึงอูแต่อูหวานเดี๋ยวลุง
อ้าว
มาตรงเป
คนมีคือมี
ก็มีสตางค์ได้กระจายหมด
โอ้เงิน
อู้เหมือนน้อยใจเลย
แต่ก็
มีเช้าเดียวเอาออกไปเลย
อัน
กูเตียยังแปะได้อ่ะ
ก็แป๊ะก็ลงไปจ่ายเพื่อนน่ะ
แปะกระบอกไงถึงเวลาก็สมศรีจะมาแล้ว
มันใช่
ปึกก็ไปจ่ายให้กูเตียรู้
มันมันไม่ได้หรอกด้านก้ามันเร็ววะ
อืม
เออบอกตรง
อือหือดูเลย
แต่เรื่องเราลงกินนะไว้
โอ้ยุงดู
กินอ่ะ
ไม่
กินนี่น่ะ
เออ
กินเหล้าซีชิปเนี่ยนะ
ข้ามมาลงกิน
อืม
มึงมึงกินวันกะ
มันกิน
แต่ว่ะ
ครับชี้คำคำนี่นะ
โอ้บางคนเขาว่ากินแล้วมันมันมีดีไหนวะ
แต่
โอ้
มึงกินกับมัน
ชี้คำคำกับปอ
กินค่ำ
เออ
ไม่ได้แมงกะตอนลงแหละ
กำลังจะไปเก็บอ่ะนะ
มีป่ะ
ลงอ่ะ
เปิดไฟแล้วป่ะ
มันนี่นะเปิดแล้ว
นอนอไหมอ่ะ
เนาะเจ้านออย่าง
นอมัน แจกกันนอแต่เหมือนกันเดี๋ยวนอเผาเนี่ยที่บ้านก็เจอ
เนาะเผาแม่มันก็เต็มตู้แล้วน้องเหย
แล้วมึงจะเอานอเผาเอง
หลานก็ลุงมันโอ้กัน
เออนออะมันมี
มีป่ะเดี๋ยวเด็ดมาเถอะพูดมาเถอะเดี๋ยวสื่อสื่อเอา เดี๋ยวสื่อเอา
ว่าไปลุงจะไปรักไปโลของเฮานะ
ฮะของเขาอ่ะ
เฮาเฝ้ากับของเฮา
เขาเข้าเลย
เฮาเฝ้าเฮาเฝ้ากับของเฮากับวอลุง
อืม
ของเฮานั่นน่ะ
เออ
เพิ่นยกของเฮาแล้ว
อืมเป็นยกได้นะ
ข้าวสามวันลงอ่ะ
เด็กมึงจะเอาตัวมันหลอดมึงจะเอาแมวไปให้มันเลี้ยง
ลุงพ่อเป็นเกียร์ต้องมันแต่เป็นแค่ขับเดียว
กูบอกว่าไปเอามาเลี้ยงซ้ำมันเป็นลูกเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวในลุง เอามาเป็นเปี้ยน
เป็นเปลี่ยนที่อย่างนี้อีกเดี๋ยวเข้าเลยไปนอนไปลุงพอง
อ้าว
มันยังไปนอนปุ่นนะ
อื้อหือ
หมาขี้ข่านก็บอลุง
มันก็เฮาน่ะแต่เข้ามามันก็เฮาเหมือนกัน
แล้วหมาตัวนั้นไปหนอหมาตัวดำไปหนอ
บอกพ่อคิดโทรมายัง พ่อคิดโทรมายัง
ฮะ
หมาตัวดำไปหนอ
โทรหาพ่อคิดไหม
อยู่ห้างอะ
พ่อคิดคิดถึงป่ะ
ตัวดำอะปามันไปอะ
โทรโทรดิโทรยัง
นั่น
โทรเลย
ปล่อยไปเลย
โทรยัง
อย่าบ้านได้
นี่กะ
ได้ได้
กูรีบไปนี่
เอาไปเลย เอาไปเลยหลานเอาเถอะเอาไปเลย
เลย
ไปไง
บุรี
บุรีนี่ไง
บอกย่าแก้วอะรวยแล้วเขาไม่ขาย
จะมีบ้านละกะ
เขาไม่ขาย ย่ารวยแล้ว ย่าไม่ขายแล้วเปย์อ่ะ น้องบอสคุยกับตาเลย
กึบก็มีอยู่ก้าบ้านบ่
นี่มันเปย์เขาขายสองร้อยลูกอ่ะ
ฮะ
กินกินแล้ว
เขาขายไปสองร้อยไปนะ
อะไรอะ
เปย์อะ
กูว่าลุงเดชกูไม่ใช่ว่า
อ๋อ
ข้าว
อะลุงเดชครับรถมีไฟว่ะลุงเดช
มี
แล้ว
จะมีไงล่ะ
สไปายกระเป๋าน้อยแสดงว่ามีตังค์
ไม่ใช่เจ้าบุรีใส่ไง
เออ
อืม
กับสปายกระเป๋าน้อยแสดงว่ามีตังค์กัน
โทรศัพท์อะ
โทรศัพท์พวกไว้หยามหันห้ามสักเตีย
มีอะก๋วยเตี๋ยวน้องกระโทร
โทรศัพท์ โทรศัพท์มันดี
อะ
พ่อน้องอยู่ไหน
อะลุงหับอะ
ครับ
หลาโทรมายังห้าม
โอ้โห
แล้วพี่วิวมา
ไม่เอาเนี่ยไปแล้ว
ฮะ อะไรอย่างก็ลุง
อะไรนะ
เมา
ไปไหน
อืม
เมาน้องเก็บไว้เรา
ไปได้ปะ
เมียบ้านได้ปะน่ะ
มันเมา เก็บไว้อะ
เออ
ไปได้ป่ะข้างหลานไม่ส่งวะ
ต้องไป ไปอะ
รถมีไฟป่ะน่ะ
เดี๋ยวก็สักกรรมก็ไปอ่ะ
พ่อมาแก้สถาน
นั่งสักกามไปไปมันเมา
มึงเปิดไฟแล้ว
เปิดแล้วอ่ะกูหันอยู่
ที่เขาใส่กับน้ำตาล มันจะดีว่ะ
บดซีก็ไม่รู้
เอากูยากเป็นเพิกเลย
เดี๋ยวมันหยมันหยาไป
ฮะ
มันหยาไป
ลูกเรียนลูกเรียนปลอมน้ำแก้วแกนจะทำกะทิมูจะเนี่ยจะได้เออมีบากเนี่ยเอามึงถากเป็นแกนแล้วมึงจะกินเสี่ยงวะลุง
ไม่ใช่มันเกี่ยวมาเดียว
ที่กันใหญ่กันน้อย
มันมันว่ะแกนหน่อย
กันน้อยมันกะกะกันนั่นกันเก้ามัน้สั่นแต่ว่ามัน
โอ
มันบิดบิดเบี้ยว
มึงเอาไปขายได้กี่ได้กี่โลแล้วปะนี่
ขายเป็นแกนมันที่แกนใหญ่กันเลยอันชาวบาท
แค่เก้าบาทเนี่ย
แก่นสาวอ่ะ
มันมีเห็นป่ะ
มี
ยังพี่เข้าเลยละ
แกเดี๋ยวไปเกี่ยของ
มันมันกะ
ไอ้ซี
คนได้กะที่ไก่
อย่าไล่มันบอส
ถูเราเขียงมาวางอีกเจ้าบอกมันแก้วไม่เอ
กูเกี่ยวมันมาโบ้น้ำเกี่ยวบ้าน้
ยว่ะ
ไม่เด็ดเหนียวอ่ะ
มันแก้วห้ามัน
อันอันอย่างก็อันกูโบ้มพดกูเอาอันสากพกมาทุบไปเลย
มันเหนียวขนาดนั้นเลยกะ
มันอ่ะมันมีแหงคักว่ะ
ลุงเอาน้ำใส่รถแพ็คเลย
เดี๋ยวไว้ห้อง
ไปเขาจะไปกินปุ่นแก
อ๋อ
เออไปผม
มึงก็ซื้อขวดใหญ่เกิน ซื้อแกนน้อยกับซื้อเมื่อมันด้าลงก็ได้ลงลงยันติ้วแป่วะเนาะมันเมาเหล้า
เพียแก้วมัน
แม็กลุงจะติ้วแป่มันเมาเหล้า
ต้องเอาลงเดิมผูกไปเตียงเลย
โอ้วันนี้เราลง
เออ
ไม่ได้จอดนะ
ย่า
ค่ะ
ไอ้ตั๊กแตนใครเลี้ยงอ่ะ
ย่านี่แหละ
กี่ตัว
ลงทุนไปพันไม่ได้ขายสักบาทเลยทำบอส
ย่าเลี้ยงกี่ตัว
ไม่ครัว
มาคั่วเลย
เอามาหัว
เอาไปทอด
ดูดิดูดิมีป่ะมีป่ะดู
ไป เอามาหัวเลย
เอาไปทอด เอาไปทอด
ไม่เห็นเลย
เอามาทอด
อ้าวกูนึกว่าตายมันแล้วมันตายเลยกันนะ
ฮะ
โอ้มัน
ย่างไปทอดเหรอ
ไข่ไข่ทอดได้ มันยังไม่ไข่ เดี๋ยวเรามันจับคู่มันก็ไข่ตอนนี้มันยังไม่จับ
ไข่ยังไงอะไข่มัน ไข่ลักษณะเป็นไงอะ
ไข่มันก็เป็นนั่นแหละมันก็อยู่ในท้องมันนั่นแหละ
ขายสนาม
มันก็เป็นริ่มเป็นริ่ม
กลมๆข้าวๆใช่ไหม
ตาเดชเดินปัดปีแม่น้องพอเข้าไปเคียงได้ป่ะน่ะ
ได้อะได้อยู่แล้ว
ไปได้มานั่นมันปากดับปิ้ง
ย่าย่า
ครับ
ปีหน้าเนี่ย
เอาไปดูตาเด็กกลับบ้านละอะ
บอสขอแมวตัวเนี้ย ไปไปไปผสมพันธุ์กับแมวบอส
เอาไปเลย
อันนี้แมวแมวแมวไทยผสมแมวรัสเซียผสมแมวรัสเซียป่ะ
อันนี้อันนี้แมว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 ไทย
มันผสม
ไปได้ปะลุง
ได้
เออ
แมวบอส
ไปได้ไม่ได้
ได้ละ
ไม่รู้ล่ะในนี้รายงานน่าจะ
น้องมาสตาร์ทรถกะแม่สตาร์ทรถลุงกะ
ต้อง
หมายว่าถ้าผสมก็
เออ
แมวพันธุ์มันจะไปขายอย่างเงี้ย
รถมันคาเกียร์
เออตัวสองสามพัน
กว่าจะสตาร์ทรถให้มันบอกมันต้อง
ขายยังไปอยู่
ได้เลยแค่กูอ่ะ
เป็นหูพระนี่
แล้วหมอนชอบแผง
ไม่ชอบแมว
หัวมันอย่างให้จะมาค่ะได้แต่ลุงรถมันคาเกียร์ต้องมีบากแต่ หังขับรถก่อนจะจอดอืมปล่อยไกลเกียร์ว่าง
ที่ก็ปล่อยกัน
ปวดจะซาดเธอเมื่อสตาร์ทได้หรอกลงไป <laughs> คือหลานย่าอะ
แม่มันน่ะ
เออ ไปได้อะไรเจ๊ว่างไงเนี่ย
เอาสตาร์ท
ได้ปะ นั่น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 
รถมันสตาร์ทรถกันนี่กี่ปีแล้วเศร้าห้าปีแล้วก็ ไปละลุงเนี่ย